เอาเลย
ว่าโอ้อุ้ยโอ้
เอาแต่
เออ
ขอให้ลูกอยู่เย็นเป็นสุขไปได้เจ็บได้ไหมไปให้ได้ไข้ได้เป็นหิมากะขึ้นเน้อลูกปอไป
ตอนนี้ไปหน้าก็ขอขอลาทิฏฐิอันมีประเสริฐอันประเสริฐ ขอให้ลูกเต้ากูกูกูผลจงมีแต่ความสุขความเจริญ
อืม
ทำอย่างให้ได้สมความคิดความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง เออได้ลงโลกคำเข้าก็ขอกับแม่ก็ดีก็ ปู่ก็ดีขอละแล้วเกิดชูต่อนี้ไปหน้าขอวิมากล้าขึ้น ทำอย่างให้ได้สมความคิดความปรารถนาตอนนี้ไปหน้าขอให้รวยรวยรวยนะ
ไปเป็นเจ้ามีอย่างจะอู้กระติ่งก่อน นะ
อู อูก็สูงอูก็อีน้อง
อย่างนั้น อยู่สบายดีอะเนาะเออตอนจะมาเมื่อได้หมูอะเนาะ <laughs> บอกขึ้นเต็งหาตานะมีอย่างมีแต่ความคิดความคิดถึงกัน
อยู่เย็นเป็นสุข ขอลูก อยู่ดีสบายก็แล้วใจอะ คิดถึงหาทุกวันทุกวันอะ
โอ้โห
เจ้า
อ๋อ <laughs> คือเติงหา
กัดอกครับ <laughs> กระเติง
คิดถึงกะ
เมื่อใดจะมา นี่เนาะ
คิดถึงหาน่ะลูก
อืมใครได้อย่างก่อ
มันก็ได้ยังลูกเลยหันลูกก็ดีใจ
เออคือจะบอก
อืม
ติ๋งใครได้อย่างก่อ
มันก็ได้ยัง
มันก็ได้
ใครคือมาอย่างเดียว
ใครเธอมาอย่างเดียว
<laughs> อืมเดี๋ยวบอกให้นะเจ้า
เจ้า
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวปิกไปเดี๋ยว ติดต่อกันทางอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวจะบอกให้
เจ้า
เอายัง
เดี๋ยวขอซูมแป๊บ
เปิ้นใครหันปู่กับย่าเปิ้นเคลื่อนไหว แม่นานี่เปิ้นต่อคอมไว้แล้วมีกล้องเลยอู้กันนาเนาะ
อืม แม่
เปิ้นอยู่ในเวียงเนาะมีอินเทอร์เน็ตเนี่ย
แม่
เปิ้นอู้แล้วหันหน้ากัน
อืม
ติ่งก็เคน้องเอาคอมมาน้องว่าแล้วจะต่ออินเทอร์เน็ตที่ไหน
อืม ใจแล้วก็เอามา ไม่มาก็มานอน
อ๋อ
เออ
มาคิดถึง
มัน มันวันที่
อ๋อ
สี่คนเดียวนะ
อ๋อ
มันของช่วงช่วงที่พ่อ
พี่ตายมาใหม่เลย
มามากับพี่มา
เกือบเดือนหนึ่งมาเกือบ เกือบเกือบสามเดือนมาเกือบ
บางนั้นก็ฝากขนม
อืม
ขนมมาเป็นห้างซื้อขนมซื้อนมมาให้เรา
อ๋อ
เจ้า
อ่าบ้านพี่ต่ายอยู่ไหน
เนี่ยหลัง
นี่อ๋อ
หลังนี้
นี้
หลังนี้
ลาเดียวนี่ก็แปลง
อืมล้างสะอาดหมด
ยังละตั้งแล้ว
ล้างคนเดียว
อ่าโอเค อันเดี๋ยวน้องจะปิดกันแล้วเจ้า
เจ้าขอให้ลูกมีโชคมีใจบุญรักษา มีกรรมอุจูเนอเดินทางก็ขอปลอดภัยเนอลูกเน
มีความสุขความ
เจ้
อ
เจริญนะ
า
เจ้า
ไปเห็นได้เจ็บได้ไหมไปเห็นได้ไข้ได้เป็น
มีความสุขอยู่ดีสบายเลยแม่หัน
เจ้า ขอบคุณเจ้า
อยู่ดีสบาย
ก็ดีใจ
ไว้น้องมาแวะหาใหม่เนาะ
เจ้าเจ้า
เจ้า
พอเดียวถ้าเอาคนงานมาแปลงก็ต้องมาดูเขาพ่อง
เจ้าอย่างนั้นนะคะ อย่างมันจะหู้เลย
เอ๊ะ ย่ามีคนนอนตัวย่า
นี่ล่ะอยู่ดอย
ห้องตังลุ่มหน้าเจ้าอ๋อ
เจ้านี่ล่ะ
อีเปิดไปยาการ
นี่การ
แต่ถ้าเราจะเข้ามาย่านี่เปิดช่วยเราขนครัวได้ก่อน
ได้กัน
อ๋อ
ได้
แต่ถ้าบ่ได้เดียวจะได้บอกคนงานไว้ว่าให้เขาขนเอง
เจ้า มามันจะมามื้ออะ ก็มื้อก็มาหู
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวน้องโทรมาหาย่าก่อนเนาะว่าจะเอาคนงานมาวันใดย่าตึงไปไหนเนาะ
เจ้า เจ้าไปไหนเนี่ยลูกเอ้ย อยู่กับบ้าน
เจ้า แล้วเดี๋ยวมา
เจ้า
อ่า
ใหม่
บายบายติ๋ง
บ๊ายบายกล้องกำ
เออบายบาย
บายบายติ๋ง
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเนอะ
<laughs> ครับ